แม่หนาวจังเลย
นั่งผิงไฟตรงโน้นไปไป
แม่อุ่นมากเลยไม่หนาวแล้ว
โอ้ นั่นไงแม่บอกแล้วถ้ามันหนาวมานั่งผิงไฟโอ้โห สดชื่นเลยใช่ไหมลูก
แม่ เดือดแล้วเอาเมื่อไหร่มันจะเดือดเนี่ยจะได้กินไหมเนี่ย
ตังตังก็เป่าสิลูกมันมีช่องนั้นอ่ะเป่าให้ถ่านมันติดเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เห็นไหมตรงเนี้ยเป่า เป่าลูกเออ
แม่ เดือดแล้วแม่เดือดแล้วได้กินแล้ว แม่ครับหนาวจังเลย เมื่อไหร่เครื่องทำน้ำอุ่นจะมา อยากได้เครื่องทำน้ำอุ่น
อ๋อเครื่องทำน้ำอุ่นแม่มีอยู่แล้วรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราอาบเลยนะ
ในห้องน้ำยังไม่เห็นเครื่องทำน้ำอุ่น
ยังไงก็ไม่มีใครบอก แต่จน ผี ผมอยู่ต
ตังอยากอาบน้ำแล้ว
รง
ไงเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ไงเครื่องทำน้ำอุ่นรอแป๊บนึงนะ